ดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ว้าว โอ้โห สุดจริง อ่ะนะครับผมก็เข้ามาใหม่ล่าสุดอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้า KORG นะครับ KORG AX3000G โอ้โหเมื่อก่อนพี่เยโบ้หรือว่าใช้ทัวร์ตาม คอนเสิร์ตตามโรงเรียน campus อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหคือแบบหล่อเลยนะตัวนี้คือแบบใครมีนี่คือหล่อเลยตัวนี้นะครับนะใช้ได้เลยล่ะอ่ะชุมเสียงครับก็ set up ไว้ให้กันเสียง clean clean chorus เสียงแตกไอ้เจ้า อันนี้คือปรับ balance ให้เลยนะครับ โอ้โห กระหึ่มลืมล่ำเลยทีเดียวเชียวแล้วกันเลยครับอ่ะเดี๋ยวนะครับตัวนี้นะครับมันจะมีเขาเรียกว่าพวก อะไรนะพวก acoustic amp อะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยนะครับเราก็จะปรับให้เลยกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราขออนุญาต save ไปไว้อันที่3ก่อนครับ แล้วเราก็เลือกมาที่ อะคูสติก นะครับมันก็ใช้ได้ ก็ถือว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ เอาไว้จำลอง เล่นๆอะไรเงี้ย นะครับเป็นเสียงอะคูสติกนะครับอาจจะไม่ได้ ต้องพูดตรงๆอาจจะมันก็ไม่ได้เหมือนแบบ 100% หรอกนะผมว่าให้ประมาณ 50-60% เนาะ เพราะว่าอันนี้มันคือการจำลองนะครับเราก็เข้าใจเนาะแล้วก็ด้วยราคามันด้วยหลักพันอย่างเงี้ยนะฮะจะให้มันแบบอุ้ยเหมือนกีตาร์โปร่งแบบ 100% อะไรเงี้ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ ถ้าจะเอาเหมือนจริงๆนะครับคุณก็ต้องไปเล่นกีตาร์โปร่งเลยสลับตัวไปเล่นอันนั้นคือจบเลยใช่ไหมแล้วก็ใช้อะคูสติกถูกป่ะนี่เป็นกีตาร์ไฟฟ้านะฮะเพราะนั้นไม่ดราม่ากันนะโอเคนะ ครับมันก็ได้ตามเนี่ยตามเสียงตามอะไรของเขาเนาะประมาณนี้นะครับนะแต่ก็ โอเคเอาไว้เล่นแบบว่าเป็นมุกหรือแบบ ฮาๆอะไรเงี้ย ได้ใส่คอรัสหน่อย นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้นะครับแล้วเราก็ ตั้งไว้ให้หลายๆอันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โซโล่ต่างๆนะครับนะ นะครับแบงค์ที่2ก็จะเป็นแบบว่า เหมือนกันมีเสียง clean chorus แต่เสียงแตกนะครับเสียงแตก เนี่ยผมจะให้ gain มันเยอะหน่อย นะครับนะ เพราะว่าไปเล่นเพลงไว อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนอันที่3จะเป็นอะคูสติก อะไรประมาณนี้ใส่คอรัส ครับประมาณนี้เห็นไหม นะครับนะเราก็เรียกว่า ตั้งให้ตามคำขอนะครับของลูกค้าเลยกันนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ปิดการขายแล้วนะ เอาจริงนะครับ คือของที่เข้ามาในรีวิวเนี่ยคือเรารีวิวไว้เนี่ยเพื่อให้ลูกค้าได้ดูว่าของใช้งานปกตินะครับนะแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีการรวนการแฮงนะพวกนี้เราจะไม่รับคือเอาตั้งแต่เข้ามาเราจะไม่รับอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันมีรวนมีแฮงมีซ่อมมามีอะไรมาเราก็ไม่รับอยู่แล้ว เราต้องรับของที่เรียกว่า 100% มา เพราะว่าเราขี้เกียจเอาไปซ่อมนะครับนะถามว่าซ่อมได้มันก็ซ่อมได้หมดแหละนะครับ แต่ว่าขี้เกียจนะครับมันเสียเวลานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่สบายใจด้วยเฮ้ยมันเป็นของที่แบบว่าเฮ้ยไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเราเวลาเราขายแล้วก็แบบเฮ้ยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถูกปะเพราะฉะนั้นนะครับนะคือตั้งแต่เรา QC ตอนเข้ามาเลยพูดง่ายๆนะปะQC เข้ามาคือแบบต้องเฮ้ยต้องเป๊ะเลยนะครับต้อง 100% นะครับนะของเข้ามาเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้ ครูทำอะไรครับ นะครับนี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะใครอยากได้อะไรกีตาร์เอฟเฟกก็ซื้อขายแลกเทิร์นกันได้จัดไปครับ